สวัสดีครับสวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มครับ ครับวันนี้นะครับพี่ธงอยู่ที่ฟาร์มเมล่อนธงฟาร์มเมล่อนของพี่ธงเองนะครับ พี่ธงมาในรูปแบบ New Look นะครับเป็นแต่งตัวเป็นวิศวกรครับก่อนหน้านี้พี่ธงเคยทำงานเป็นวิศวกรมาก่อนนะครับก่อนที่จะมาทำสวนเมล่อน ครับ วันนี้พี่ธงจะ พามาอัปเดตให้ดูเรื่องปัญหาของเมล่อนที่พี่ธงเจอครั้งที่แล้วนะครับ ที่ว่าสภาพอากาศร้อน ดอกไม่ค่อยมี ดอกฝ่อผสมแล้วผสมดอกแล้วติดลูกยากนะครับ ก็วันนี้จะพามาอัปเดตให้ดูว่า ต้นที่ผสมดอกติดลูกยากนี่มีการติดลูกหรือเปล่านะครับหลังจากที่เราได้แก้ปัญหาโดยการตัดใบล่างออกแล้วก็เด็ดยอดออกนะครับตัดใบล่างเพื่อกระตุ้นเรื่อง การออกดอกของดอกตัวเมีย แล้วก็เด็ดยอดก็เพื่อให้เพิ่มโอกาสในการติดลูกมากขึ้นนะครับ ครับวันนี้พี่ธงจะมา พาไปติดตามดูนะครับว่าเมลอนของพี่ธงจะเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากที่เราได้ แก้ปัญหาไปแล้วนะครับ ครับตามไปดูเลยครับ เมลอนที่พี่ธงปลูกรอบนี้ก็มี4สายพันธุ์ด้วยกันนะครับ แต่ละสายพันธุ์ก็ เดี๋ยวจะให้ดูไปทีละสายพันธุ์นะครับว่า เขามีปัญหายังไงบ้างนะครับ ครับที่พี่ธงเจอปัญหาเยอะสุดก็จะเป็น พันธุ์แรกที่จะให้ดูอันนี้เลยนะครับ ในแถวนี้จะเป็นพันธุ์ TML 052 ครับ TML 052 เป็น เมลอน พันธุ์เนื้อส้มนะครับ หวานกรอบ ก็ การปลูกนะครับ ต้นที่ได้นะครับเขาจะต้นจะโตเร็วใบใหญ่ แต่ปัญหาที่เราเจอในรอบนี้ก็คือ ดอกตัวเมียฝ่อนะครับ สภาพอากาศร้อนไปทำให้ผสม ดอกติดลูกยากนะครับ ก็หลังจากที่แก้ปัญหาไปแล้วเรื่องตัด ใบล่างออกเพื่อกระตุ้นการออกดอก แล้วก็เด็ดยอดช่วยเพื่อ เพิ่มโอกาสในการติดลูกนะครับ ก็มีการติดลูกอยู่นะครับ แต่ว่าลูกที่ติดก็จะอยู่ ยอดนะครับ เกือบแขนงสุดท้ายก็มี บางต้นอยู่แขนงสุดท้ายก็มี ครับอย่างต้นนี้ก็อยู่แขนงเกือบสุดท้ายนะครับ ก็ลูกที่ได้ก็กำลังโตเรื่อยๆลูกประมาณนี้ก็น้ำหนัก ประมาณโลกว่าแล้วนะครับ ถัดมานะครับ ต้นนี้ ติดลูกอยู่แขนงบนสุดเลย ครับ แต่ลูกที่ติดอยู่บนนี่ก็ได้ขนาดโต ก็ถือว่า น่าพอใจนะครับ ครับ TML 052 นะครับ ต้นก็สภาพดีใบอุดมสมบูรณ์ ใบเขียวใหญ่ แต่ว่าปัญหาที่เจอก็คือเรื่อง ดอกตัวเมียฝ่อผสม ดอกติดลูกยากเพราะว่าสภาพอากาศที่ร้อนไป แล้วก็เรื่องดอกไม่ค่อยมีก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ปุ๋ยอาจจะเจอปุ๋ยไนโตรเจนมากไปนะครับ ช่วงที่พี่ธงปลูกก็ถ้าติดตามกันตั้งแต่คลิปแรกที่พี่ธงสอนปลูกเมล่อน ก็พี่ธงจะใช้ขี้วัวหมักนะครับ ก็อาจจะเป็นสาเหตุว่าทำไมถึง ได้ไนโตรเจนมากไปนะครับ ครับส่วนใหญ่ก็จะติดลูกอยู่แขนงบนๆหมดเลยนะครับของพันธุ์ TML 052 ที่ติดลูกอยู่แขนงล่างๆก็จะมีอยู่บ้างครับ แขนงที่9อย่างเงี้ยครับ แต่ก็มี ส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ สูงๆอันนี้เป็น ปัญหาของพันธุ์ TML 052 ที่พี่ธงเจอนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นพันธุ์ หยกมงคลครับ หยกมงคล มีการติดลูกดีที่แขนงล่างๆผสมดอกแล้วติดลูกดีนะครับลูกที่ได้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แขนง ที่แขนงที่9 10 11ไม่เกิน14ประมาณนี้ครับ จะมี ไม่มีนะครับที่ว่าอยู่แขนงบนๆก็แต่ละสายพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ สายพันธุ์หยกมงคลที่พี่ธงเจอปัญหา เรื่องความสูงครับ เขาไม่ค่อยสูงครับ ประมาณ1.50 เมตร เมตร 60มีน้อยต้นครับที่จะสูงถึง2 เมตรคือ การเจริญเติบโตเข้าช้า ครับการปลูกพี่ธงก็ ปลูกแบบเดียวกันนะครับกับพันธุ์ TML 052 คือทั้งโรงเรือนรอบนี้ครับพี่ธงก็ปลูกแบบเดียวกันแต่ว่ามันคนละสายพันธุ์กันแค่นั้นเอง ครับ พันธุ์หยกมงคลก็ลูกที่ได้ก็ สวยงามนะครับ รูปทรงสวยงาม น้ำหนักก็อยู่ประมาณ1 โลเหมือนกันนะครับ ครับนี่เป็นปัญหาของหยกมงคล ครับเดี๋ยวก็คงดูในช่วงที่เรา เทสความหวานช่วงท้ายอีกทีนะครับ ว่าถ้าต้นเขาเตี้ยเนี่ย ใบเขาน้อย ความหวานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวพี่ธงจะ ทำคลิปไปดูนะครับ แถวถัดมาจะเป็น เมล่อนพันธุ์สายน้ำผึ้ง พันธุ์สายน้ำผึ้งการเจริญเติบโต ดีนะครับ ก็ต้น สมบูรณ์ดี การ มีดอกการผสมดอกติดลูกก็ ดีนะครับ ก็ พันธุ์นี้ก็ น่าพอใจอยู่ครับ ผลที่ได้น่าพอใจ ลูกที่ได้ที่ผสมติดก็ รูปทรงก็สวยงามครับ น้ำหนักลูกตอนนี้ก็ประมาณ โลกว่าๆเหมือนกันนะครับ บางลูกก็มีเจ้าของแล้วนะครับ อย่างลูกนี้มีคนแสดงความเป็นเจ้าของ จองไว้ล่วงหน้าครับ ขอให้แกะสลักชื่อให้ด้วยก็เลย ทำให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าประจำ ครับพันธุ์สายน้ำผึ้ง ก็ น่าพอใจอยู่นะครับผลที่ได้ ครับสภาพต้นก็ยัง สมบูรณ์ต้นสวยงามใบสวยอยู่ครับ สายพันธุ์ถัดไปสายพันธุ์สุดท้ายที่ปลูกในรอบนี้ก็คือ พันธุ์แสนหวานครับ แสนหวาน ครับแสนหวานก็จะคล้ายๆกับ สายน้ำผึ้งนะครับ แสนหวานเป็นเมล่อนเนื้อส้มนะครับ เนื้อเขาจะนุ่มๆพันธุ์แสนหวานก็มีประสบปัญหาเรื่อง ดอกฝ่อผสมดอกติด ดอกยาก บ้าใบ ต้นอุดมสมบูรณ์เกินไปก็มีนะครับ แต่ว่าจะเป็น ที่พี่ธงเจออยู่ใน ของแสนหวานก็จะมีอยู่แค่2ต้นนะครับ ก็อย่างต้นนี้ วันนี้ไม่มีลูกเลยครับ ไม่มีลูกเลยถึงแขนงสุดท้ายแล้วก็ยังไม่ติดลูก สภาพใบเขียวเข้มนะครับแล้วก็ใบเขาจะห่อ ใบห่อหมายถึงว่า เหมือนว่าต้น สมบูรณ์เกินนะครับ แต่มันแปลกอยู่อย่างนะครับ เขาจะมีแขนงออกมาใหม่ ที่ตรงแขนงที่หนึ่ง แล้วก็มีดอกมีลูกด้วยนะครับอันนี้พี่ธงไม่ได้ผสมดอกนะครับเขาติดลูกของเขาเอง ก็ถือว่าเป็น เรื่องแปลกสำหรับพี่ธงนะครับ เราไม่ได้ผสมเองอาจจะมีพวกแมลงอะไรอย่างนี้ที่อยู่ในโรงเรือนหรือว่าพวกมด อย่างตอนนี้พี่ธงจะเห็นมดตัวดำๆมดดำนะครับ อาจจะพวกมดพวกนี้มาช่วยผสมเกสรให้ ก็มาติดลูกอยู่แขนงที่1อันนี้เป็นเขาออกแขนงมาใหม่นะครับ ซึ่งก่อนหน้าเราก็เด็ดแขนงออกไปแล้ว1 ถึง 8เราไม่เอาแขนง แต่ต้นนี้ก็ต้องเอาไว้นะครับเพราะว่าแขนงบนๆเขาไม่ติดลูกเลย ครับแสนหวาน แสนหวานรูปทรงผลก็สวยงามครับ รูปทรงสวยงาม จะคล้ายๆกับสายน้ำผึ้ง เนื้อสีส้มเหมือนกัน ลายก็ กำลังสวยงามครับขนาดลูกตอนนี้ก็ โลกว่าๆเหมือนกันครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลังเลี้ยงดูบำรุงผลเพื่อ ให้ได้ผลขนาดใหญ่แล้วก็คอยป้องกันเรื่อง โรคที่จะเกิดขึ้นนะครับก็ต้องคอยตรวจตาดู สม่ำเสมอ ต้นนี้ก็ติดลูกที่ แขนงบนๆแล้วเหมือนกันครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่แขนง ล่างๆนะครับแขนงที่9ที่10ไม่เกิน14ก็แสนหวานสายน้ำผึ้งก็ถือว่าก็ น่าพอใจอยู่ครับผลที่ได้ รอบนี้ก็จะมีปัญหาของ TML 052ที่ว่าเจอปัญหาเยอะสุดแต่เดี๋ยวรอดูผลที่ได้กันอีกทีนะครับว่า ลูกเขาที่ได้จะใหญ่ขนาดน้ำหนักได้ ตามต้องการหรือเปล่านะครับ พันหยกมงคล หยกมงคลจะเป็น เนื้อสีเขียวนะครับ หวานนุ่มหอม ที่เป็นหวานกรอบก็จะมี TML 052 สายพันธุ์เดียวนะครับที่พี่ธงปลูกรอบนี้ที่เป็นเนื้อส้มหวานกรอบ หยกมงคลจะเป็นเนื้อเขียวนุ่ม หวานหอม สายน้ำผึ้งกับแสนหวานก็เป็นเนื้อส้ม เนื้อนุ่มหวานหอมเหมือนกันครับ ครับอายุการเก็บเกี่ยวของแต่ละสายพันธุ์จะไม่เท่ากัน ครับเดี๋ยวพี่ธงจะให้ดูในคลิปตอนที่ว่าเป็นตอนที่6นะครับที่พี่ธงสอนปลูกเมล่อนตอนสุดท้ายตอนที่6ช่วงนั้นเดี๋ยว จะ คุยให้ฟังอีกทีนะครับว่า แต่ละสายพันธุ์เนี่ย อายุการเก็บเกี่ยวเขายังไงบ้างนะครับ ครับก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าผลที่ได้เป็นยังไง ก็คงเป็นแนวทางเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆที่คิดจะปลูกเมล่อนหรือว่าปลูกเมล่อนอยู่แล้วเจอปัญหา กรณีอย่างของพี่ธงนะครับ ก็คงนำไป ประยุกต์ใช้งานกับสวนของตัวเองกันได้นะครับ เป็นแนวทางนะครับก็การปลูกเมล่อนนะครับ แต่ละพื้นที่สภาพไม่เหมือนกัน สภาพอากาศสภาพดิน รูปแบบการปลูกอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแตกต่างกันทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็ ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ แต่ละช่วงเวลาช่วงเดือนที่เราปลูกนะครับ สภาพอากาศฤดูกาลก็มีผลนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ละรอบก็ไม่เหมือนกัน ครับ อย่างพี่ธงเจอรอบนี้ก็เป็น ปัญหาในช่วงหน้าร้อนเข้าหน้าฝนนะครับ ก็จะเจอ ปัญหาเรื่องผสมดอกติดลูกยาก ดอกตัวเมียฝ่อ ครับก็หวังว่าคลิปที่พี่ธงนำเสนอคงเป็น ประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้พี่ธงขอลากันไปก่อนครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามYouTube Channel สวนพี่ธงครัวน้องปุ๋มนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่ธงโดยการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ